สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสี่ห้าหกป่าเมวเลยนะครับผมนี่เราก็อยู่กับค่าย เอ เอ็ม บี โป แปดแปดแปดเนาะครับเนาะเอามาพี่น้องไอ้มาเลยอ่านเกมสร้างนะครับผมนาทุนหนึ่งหมื่นเนาะครับเนาะมาจัด spin bet หนึ่งร้อยแล้วกันนะครับ เจ็ดพันห้าลุยครับผมมา อันดับแรกก็สวัสดีอีกรอบนะครับผมนะก็อยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับกับช่องสี่ห้าหกยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับเนาะ โอเคสวยงามไว้แตกบอนะครับผมนะจังหวะนี้โอเค combo เคเคเคเอาเคมาสวยงามเอาละไงไว้ได้ใส่บอนะครับไว้ได้ใส่ครับพี่น้องเอ้ยบางนี่ก็เต็มเกียงครับผม <laughs> เอารางวัลใหญ่แตกครับผมอ่ะ big win ไปหนึ่งเทียนะครับผมนะ ให้ combo ต่อเนื่องครับผม หกร้อยโอ้ย อุ้ยเนาะอุ้ยเนาะเรียบร้อยเรียบร้อยจังสี่ครับผม แววเกียร์ได้นะครับผมนะแววเกียร์มาเน้นๆเลยนะครับ <laughs> เอาแล้วไงไว้แตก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 สวยงามเอาแล้วไงจังหวะนี้ได้ใส่บอลโอ้ยบังหน่อยพวดครับพี่น้องเอ้ย บังหน่อยพวดนะครับผมนะโอ้ยเสียของเบิดนะครับ มาแล้วมาแล้วนะครับผมนะ โอเคสวยงามเอาแล้วไงวายแตกบ่จังหวะนี้วายแตกวายแตกสวยงามเอาละครับผมวายได้ใส่บ่วายบางนี้ก็เต็มเกียรติครับผม ต่อมาโอเค combo ต่อเนื่องนะครับผมนะเว้ยรางวัลใหญ่แตกอีกแล้วครับพี่น้องเอ้ย big win ไปอีกหนึ่งเทนะครับผมนะ จบแล้วนะครับผมนะก็ เกียร์นะครับผม <laughs> มามักความรุนแรงมันบ่งั้นใส่สี่ร้อยไปเลยนะครับผมนะย้ำย้ำย้ำไปครับผม อืมชอบความรุนแรงใช่ไหมนะครับผมนะ เอาเรียบร้อยครับผมเอาละนะครับผมนะเขาโบนัส bet สี่ร้อยนะครับเอา bet หนึ่งร้อยบ่แตกเจอ bet สี่ร้อยดูมันจะแตกบ่นะครับผมนะ สกิดเป็นโดนสกิดเป็นโดนนะครับ มันเป็นสูตรดอพี่น้องดอ อีหลีได้เขาจัด spin บ่แตกแล้วเขาออกมากด bet เองน่ะแตกเสียว้ายเติมเกี่ยวกับเพิ่มมือสองหวานเจี๊ยบเลยครับพี่น้องเมื่อนี้ <laughs> เน้นๆเลยครับพี่น้องเอ้ยเอาอีก สองพันแปด นะครับผมนะว้ายบังไงแตกแล้วครับผมบังเมกาไปหนึ่งเทนะครับผมนะเอาหมื่นหาแล้วครับผม ไว้ไว้แตกไว้แตกไว้แตก ไว้แตกสวยงามเอาละไงมีต่อแท้แน่นอนนะครับบังนี่ก็เอ๋วเกียงกับเปิ บังหน่อยก็ติ๋มเคียงได้นะครับผมนะ เฮ้ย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 เอาเอ๋วเกียงอีกครับผมสวยงามพี่ดอกเอ้ยบังจะเอ๋วเกียงอีกครับผม <laughs> โอ้ยสะใจครับพี่น้องไอ้บ้านนี่นะครับผมนะระดับซูเปอร์ไปอีกหนึ่งเทนะครับผมหาหมื่นเอ็ดหวานเจี๊ยบเลยนะครับหกหมื่นแปดไปแล้วครับผมตอนนี้ บอกแล้ว บอกแล้วนะครับมันเป็นสูตรมันเป็นสูตรนะครับเนาะเว้ยหกหมื่นแปดเน้นๆเลยนะครับผมนะ เอาไงดีวะ มาปัดเศษสี่พันแล้วกันนะครับผมนะวัวเนี่ย <laughs> มีการปัดเศษสี่พันบวมหมดเลยเดี๋ยวนี้ ไปกันครับผม ปัดเศษปัดเศษเลยครับผมนะ เพียมันที่ฟุกเข่าอีกสนุกวะนะครับผมนะวังหันนี่มันก็เข่าแบบง่ายๆเนาะครับเนาะ ฟุกขี่เกโปนะครับผมนะเอา บังไงแตกอีกบ้างก็เต็มอย่างครับผมเรียบร้อยนะครับผมนะบังไงอีกแล้วนะครับจังหวะนี้นะครับเนาะ ระดับซูเปอร์ไปอีกหนึ่งเทีนะครับผมนะเน้นๆครับผม เอาให้ฮอดแสนครับผมไหมปาเศษปาเศษนะครับผมนะ เอามันฮอดแสนนะครับผมขาดบทจากพันเนี่ยครับผมนะ ขอบังแบบว่าหันอีกจักบังนะมาโบนัสเบ็ดสี่ร้อยนี่มาอีกจักรอบดูนะนะมาเน้นๆเน้นๆ โอ้ยบ่ได้จ่อยนะครับผมนะ เอาแล้วไงเอาแล้วไงแตกแสนโอ้ยบ่แตกแสนนะครับผมนะ เฮ้ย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 ทำไมมันปั่นลดลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับผมนะจังหวะนี้เนาะครับเนาะ อย่างวะ ที่ฮอดแสนแล้วเด้อเทียดเด้อเอามันฮอดแสนแล้วเทียด <laughs> เดี๋ยวไอ้เทียด <laughs> เร็วเร็วเร็วถึงแสนผมเลิกเลยนะครับแตกแสนผมเลิกเลยนะครับผมนะทุนหนึ่งหมื่นแตกหนึ่งแสนนะครับเลิกเลยเนาะครับเนาะ มันขาดอยู่พอเท่าไหร่สะเดี๋ยวเนี่ยปั้นไปปั้นมาหายไปเรื่อยๆแม่พี่น้องเนี่ย เอาจากไหนขอ save เก้าหมื่นไว้ละกันนะครับผมนะก็ขอเล่นแค่เศษก็พอเนาะ แต่บ่สั้นเดี๋ยวที่ไปกันไงนะครับผมนะ <laughs> โอ้ยเคหนึ่งครับผมเคหนึ่งสวยงามเอาละไงจังหวะนี้บังไงแตกบ่โอ้ย โอ้ยคือที่บ่ฮอดหรอกครับเบิ่งจากสถานการณ์แรงลมอุณหภูมิความชื้นแล้วนะครับผมนะ พอเศร้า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 ไปว่าพอนะครับผมนะเห็นว่าขาดเศษแค่น้อยนึงมันก็บ่ฮอดนะครับถ้ามันบ่ฮอดเนาะครับเนาะ เอาโอเคครับผมก็ทุนหนึ่งหมื่นนะครับผมนะแตกมาเก้าหมื่นก็เอาละนะครับผมนะก็ไปหาเหรียญแนวใหม่กันดีกว่าเนาะครับพี่น้องเนาะแตกแล้วก็บ่อยู่แล้วนะครับเปิดนี้อาจลาดเหมือนเดิมเนาะครับเนาะเอาไปไปไปแยกย้ายครับ